ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะตามโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศนะครับ วันนี้พลกับเคที่ครับผม เขาจะมีชิ้นงานศิลปะที่เรียกว่าทำง่าย ทำแล้วสนุก ทำเล่นเอง หรือจะทำให้เป็นของขวัญก็ได้ โอ้โห มันต้องเป็นชิ้นงานที่ดึงดูดน่าสนใจมากๆเลย จะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เจ้าสัตว์ดุ๊กดิ๊ก สะอาดยังเคที่
ใกล้แล้วค่ะอีกนิดนึงค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เป็นตัวแทนสวัสดีเพื่อนๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรากินข้าวเสร็จเราก็ต้องล้างจานนะครับ แล้วน้องๆล่ะครับ เคยช่วยงานบ้านบ้างไหมครับ อย่างง่ายที่สุดเลยนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ก็เก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะครับ กลับมาจากข้างนอกเนี่ยก็วางรองเท้าให้เป็นระเบียบนะครับ หรือว่าเล่นของเล่นเสร็จเนี่ยก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ก็ถือว่าเป็นการช่วยงานบ้านแล้วนะครับ เมื่อไหร่จะเสร็จเดี๋ยวพี่
อีกแป๊บนึงค่ะ
โอเค ฮึดฮึดจำบึดจำบึดจำบึดอ่ะฮึดจำบึดจำบึดจำบึด
ล้างเสร็จแล้วค่ะพร้อมไปสอนศิลปะกับเพื่อนๆแล้วค่ะเย
อืม อ่าเย้้
เอ๊ะ แต่ว่าเราจะสอนอะไรเหรอคะ
โอ้ยเราอยู่ห้องครัวใช่ไหมเคที่งั้นหาแรงบันดาลใจตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ คิดออกแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ประดิษฐ์ตู้เย็น
เฮ้ยใหญ่ไป
ถ้าอย่างนั้นก็เป็นไมโครเวฟ
เฮ้ยยากไป
ถ้าอย่างนั้นวันนี้เคที่ขอพักหนึ่งวันแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเคที่ไม่ใช่สิเราต้องสอนเพื่อนๆดิแต่อะอะไรดีอะเคที่คิด
อ๋อ
อ๋อนี่ไงเคที่
จานเหรอคะ
อ่าใช่แล้วจานครับแต่จะไม่ใช่จานนี้นะครับจะเป็นจานกระดาษครับ
โอ้
เพราะว่าเราจะมาดูกันดีกว่าว่าจานกระดาษเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง
โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
นี่เราก็เคยใช้จานกระดาษมาทำเป็นชิ้นงานหลายครั้งแล้วเนาะพี่พล
ใช่แล้วเคที่
แล้วเราจะทำยังไงให้มันแตกต่างแล้วก็ใหม่ล่ะคะ
พี่ว่าเราต้องลองพับดู
เฮ้ย พับครึ่ง
ได้พับครึ่งดูอ่า
เฮ้ยพี่พล มันเหมือนตุ๊กตาลมลุกเลยอะค่ะ
ไหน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 ขอลองก่อนขอลองก่อน
มันโยกเยกโยกเยกไปมาค่ะ
อ๋อเออจริงด้วยเคที่
เฮ้ยเคที่เริ่มได้ไอเดียแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาวาดรูปสัตว์แล้วก็เอามาแปะไหมคะ
เฮ้ยดีเลยเคที่งั้นเดี๋ยวพอเราระบายสีจานกระดาษเสร็จเนี่ยเราก็ไปวาดสัตว์แล้วก็ติดลงบนนี้นะ
เฮ้ย โอเคค่ะ
โอเคมาเริ่มกันเลยครับ
แล้วพี่พลนึกออกแล้วเหรอคะว่าจะวาดเป็นสัตว์อะไร
พี่พอมีเขาโครงแล้วพี่อยากวาดเป็นเสือ
ส่วนเคที่นะคะ เคที่ก็จะวาดเป็นหมูค่ะ
อ๋อมีหมู ทำไม่ได้ โอเค งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าจานกระดาษเนี่ยจะเป็นส่วนตัวของสัตว์ของเราเสือก็ต้องมีส่วนหน้าท้อง
เคที่ก็จะวาดหน้าท้องของหมูนะคะ
ส่วนท้องคนนะครับจะระบายเป็นสีไข่ไก่นะครับแดงหนึ่งส่วนเหลืองหนึ่งส่วนขาวสามส่วนนะครับ ต่อไปจะเป็นสีส้มครับสีส้มส่วนผสมนะครับแดงหนึ่งส่วนเหลืองหนึ่งส่วนครับ
สีที่เคที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ส่วนผสมก็คือสีแดงหนึ่งส่วน สีขาวสองส่วนค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราระบายสีอย่างนี้ทั้งสองด้านนะครับ
เคที่ก็ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็รอให้แห้งแล้วก็ระบายสีข้างหนึ่งเลยค่ะ พอแห้งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
แบบนี้ครับ นี่นะครับส่วนของลายเสือตรงนี้นะครับพลก็ใช้ปากกาเมจิกนะครับเติมเข้ามานะครับให้เป็นลายเสือครับส่วนตัวเสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนหัวแล้วก็ส่วนขาครับ
เคที่ก็จะใช้เทปนะคะ เป็นวงกลมมาวางทาบแบบนี้เลยค่ะ หรือน้องๆจะวาดโดยที่ไม่ใช้เทปกาวมาช่วยแบบนี้ก็ได้นะคะ
ของพลก็จะใช้เทปกาวในการช่วยเหมือนกันนะครับ
หมูของเคที่นะคะ ก็วาดง่ายมากๆเลยค่ะ ก็แค่เติมหูสามเหลี่ยมสองข้าง แล้วก็เติมจมูกกับตาก็แค่นั้นเองค่ะ
หูสองข้างนะครับของพลเสือจะไม่ใช่หูสามเหลี่ยมนะครับจะเป็นหูครึ่งวงกลม ถ้ามองจากภายนอกตอนนี้นะครับอาจจะเห็นเป็นหมีหรือว่าเป็นเสือก็ได้นะครับแต่พลจะทำเป็นเสือเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเติมลายเข้าไปอีกนะครับ
แล้วจากนั้นนะคะ เคที่ก็จะวาดเป็นขาค่ะ เคที่วาดเสร็จแล้วนะคะพี่พล
โอ้โหเร็วมาก เดี๋ยวรอพี่แป๊บนึง ขาของเสือของพลนะครับก็จะเป็น ยาวๆครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นสีเมจิกระบายนะครับเดี๋ยวพลจะใช้เมจิกสีเข้มนะครับทำเป็นลายของปากเสือก่อนครับ แล้วลายของเสือนะครับก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลครับ
ส่วนเคที่ก็ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำไปตัดนะครับแล้วก็มาประกอบกับส่วนตัวครับนี่ตัดออกมาเสร็จแล้วครับนี่ส่วนหัวอยู่นี่ อาทิตย์
และต่อไปพวกเราก็จะต้องติดกาวค่ะ
ใช่แล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะผลงานของพวกเรา
เสร็จแล้วครับ
ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะวาดเป็นสัตว์ต่างๆนะคะเพื่อนๆก็สามารถที่จะวาดเป็นหน้าของตัวเองก็ได้หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
แล้วเพื่อนๆก็สามารถเอาไปตั้งตกแต่งบ้านหรือว่าเอามาเล่นก็ได้นะครับ
แล้วอาทิตย์หน้านะคะพวกเราจะมีไอเดียอะไรมาสอนศิลปะกับเพื่อนๆต้องติดตามชมให้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วครับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ว้า วบ๊ายบาย
อุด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 
เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะทั้งพลและก็เคที่ที่สำคัญ พอพี่โตเห็นพลกับเคที่เก่งขึ้น ก็เข้าใจได้ว่าน้องๆสมาชิกสอนศิลป์ของเราก็น่าจะเก่งขึ้นพัฒนาฝีมือกันมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมส่งมาอวดกันกับช่วงสอนศิลป์ Inbox แบบนี้ด้วยครับ
ช่วงสอนศิลป์อินบ็อกซ์
มาเริ่มที่คนแรกกันเลยนะครับผมสวัสดีครับพี่โตข้าวฟ่างอายุห้าขวบค่ะส่งผลงานศิลปะที่พี่โตสอนมาให้ชมกันค่ะปั้นรูปอะไรเอ่ยของข้าวฟ่างเป็นปั้นพระอาทิตย์ครับฉากข้างหลังเป็นก้อนเมฆเนี่ยใช้ดินน้ำมันสีส้มกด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 ลงไปเติมหน้าตาของพระอาทิตย์เข้าไปแล้วก็ข้างๆอันนี้เป็นคัพเค้กหรือเปล่าฉากหลังเป็นสีม่วงเลยนะครับตัดกับตัวเค้กสีเขียวแล้วก็สีส้มวันนี้ขอบคุณข้าวฟ่างด้วยนะครับมาคนต่อมาสวัสดีครับพี่โจพี่เคที่ชื่ออโป ชอบดูรายการสอนศิลป์มากๆอโปหกขวบแล้ววันนี้ลองวาดภาพตามจินตนาการคือภาพครอบครัวมีป๊าป๊าคุณแม่อโปแล้วก็พี่ๆอโปใช้สีไม้ระบายแล้วก็นั่งดูรายการเกิดแรงบันดาลใจอยากวาดและระบายสีแบบพี่ๆในรายการบ้างอยากให้พี่เคที่อ่านข้อความของอโปออกอากาศด้วยนะครับ <laughs> พี่พี่เคที่ทำชิ้นงานอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โจอ่านให้แล้วกันนะอโปตื่นเต้นมากๆขอบคุณอโปมากครับผมห้าคนเนี่ยใส่ชุดแบบเหมือนกับเป็นขบวนการอะไรสักอย่างเลยนะชุดธีมอ่ะเออใส่เป็นแต่งตัวเหมือนเหมือนกันด้วยน่ารักมากเลยขอบคุณมากเลยครับใครที่อยากจะส่งมาแบบอโปหรือว่าแบบน้องข้าวฟ่างแบบนี้นะครับส่งมาได้ครับช่องทางการติดต่อของเราอยู่ที่เดิมเช่นเคยครับ ส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ แอท ไทยพีบีเอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตู้ปนสิบสองปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สี่ครับ หมดเวลาลงเรียบร้อยครับพบกันใหม่ได้ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาทางไทย พี บี เอส แบบนี้นะครับวันนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน